นั่นก็คือ map Classic Arena นั่นเอง ซึ่งเป็น map ที่คนไม่ค่อยรู้จักกันเพราะคนเล่นค่อนข้างน้อยแต่เกมสนุกสนุกมากผมนะ ซึ่งตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตใหม่ก็คือเพิ่มตัวใหม่มา 2 ตัวคือ shedletsky กับ helperbot ผมนะซึ่งสองตัวนี้จะเป็นตัวที่เรียกว่าอาจจะเป็น combo ที่ตัว combo ง่ายที่สุดในเกมมั้งเป็นไปได้ผมนะซึ่งผมก็จะมารีวิวกันนะผมนะซึ่งตัวของ shedletsky นี่ผมลองใช้มาสอง skill แล้วผมว่า ตอนนั้นผมเป็น VIP พอดีครับผมว่าซึ่งก็เลยเล่นได้เล่นเลยพวกนี้ผมซึ่งก็จะมารีวิวกันเลยผมนะนั่นคือ skill ตีปกติก็จะเป็นแบบนี้ผมนะ เฮ้ยกดไปติดฮัลโหล I'm กดไปติด bro โอ้ อ้าว เฮ้ยลืมเปิด command หรือเปล่าวะเอ้ยลืมปิด command อะไรเหรอชิบหายแล้วโอ้โหลืมเปิด command หนุ่มแม่งเลย ดูเหมือนว่า เกมจะ bug ตีไม่ได้ผมนะนั่นก็ไม่เป็นไรผมนะ เหมือนที่คุณเห็นเมื่อกี้ผมแล้วก็มาดู skill แรกกันเลยเหมือนที่คุณเห็นเมื่อกี้ผมนะ skill แรกก็คือการฟันแล้วกลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็รอก่อนผมนะให้คนเห็นไม่ทันไม่ชัดเมื่อกี้ ชึบนี่มันจะแข็งผมนะแล้วก็เราสามารถตี combo ต่อได้ แต่ตอนนี้เกมมันกลายเป็นมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วมันตีไม่ติดแล้วผมนะซึ่งก็เป็น combo สลับ skill 2ได้ผมนะซึ่ง skill 2คือ Venom มอสอะไรสักอย่างผมนะซึ่งก็มาดูกันเลยผมนะคือการเตะแล้วก็พุ่งตกลงมาผมนะซึ่งสามารถ combo กับ skill 1ได้ผมนั่นคือแบบตีสามครั้งแล้วก็ skill 1แล้วก็ตีสามครั้งแล้วก็ใช้ skill นี้ แล้วก็ skill 2จะมี passive ด้วยคือเหมือนมาทุกๆ10วิอะตัวของตัวที่โดน skill 2มันจะระเบิดเป็นพิษออกมาทำให้สร้าง damage ได้ผมนะนี่เป็นแบบนี้ผมนะสร้าง damage ประมาณ2ผมนะแล้วก็ติด stun ด้วยผมนะแล้วก็ skill 3ที่ผมไม่เคยเห็นวะนี่คือการเป็นพุ่งไปผมนะ ผมไม่เคยเห็นคือผมจำได้แต่ผมเคยใช้อยู่แต่ผมลืมไปแล้วผมนะแล้วก็นี่เป็นการพุ่งไปแล้ว มันแรงแต่มันมีโอกาสโดน น้อยหัวคือมันต้องเล็งดีๆเลยผมถึงจะโดนอ่ะนี่ต้องอยู่ประมาณเนี้ย ถึงจะโดนนะหัวแต่ก็ค่อนข้างจะแรงผมนะแต่ ข้อเสียคือมันติด stun มันข้อดีคือติด stun แต่ข้อเสียคือมันกระเด็นผมทำให้เรา combo ไม่ติดได้ผมนะ แล้วก็ skill 4กันเลยผมก็คือ skill นี่ผมนะ เป็น skill การพุ่งดาบตรงพื้นผมนะซึ่งเป็นการ stun ด้วยแล้วก็กระเด็นด้วยผมนะซึ่ง combo คือตีสามครั้ง skill 1แล้วก็ตีสามครั้งแล้วก็เตะ แล้วก็ skill 4ต่อผมนะแล้วก็อาจจะต้องตีด้วยผมนะซึ่งเป็นตัว combo ได้แค่สองสาม skill นี้ skill 3มันก็แค่พุ่งไปทำให้ มันตีแต่สามารถปล่อยคนใกล้ตายก็ได้ผมว่า skill นี้ปล่อยคนใกล้ตายได้ แต่ข้อเสียของเกมนี้ แต่เกมนี้ดีแต่ข้อเสียคือมันไม่มี finisher ไงผมนะ ซึ่งก็มาผมจะเก็บ ultimate ก่อนนะผมแล้วก็มาดู ultimate กันนะผมว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เก็บเสร็จแล้วผมมาสลับ ultimate ซึ่ง ultimate ก็มาดูกันเลยว่า ultimate เป็นไง โอ้พุ่งแล้วก็เปิด shift lock ใช้ shift lock มันจะผ่านได้ สไลด์ บิน โยนดาบแหลกบึ้ม ก็เป็น skill ที่ดีมาดู damage กันนะผมว่า damage จะเยอะเท่าไหร่ ดูกัน แล้วดึงดาบมาจากไหนวะไม่เข้าใจหรอกเกม ปึ๊บ ไม่ได้ ดูดิดาบ damage เท่าไหร่ ประมาณ40มั้งดูก่อนตัวเลือดร้อยมันจะเหลือเลือดเท่าไหร่ดูก่อน พี่ skill ดิ เฮ้ย มา let's go baby แล้วก็สไลด์ โยนดาบดูดิตัวเลือดร้อยเลือดเท่าไหร่ โอเคน่าจะประมาณ40แล้วผมซึ่งน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีเลยผมนะ ประมาณ combo ได้เลยผมแล้วก็มาตัวต่อไปเลยผมก็คือตัวอย่าง helperbot นั่นเอง แต่เกมนี้ค่อนข้างจะแอนิเมชันตายนานนะเหมือน map บาง map เลยที่ชื่อว่าบอกอะไรสักอย่างผมนะ ก็ตัวนี้ยังมีแค่2 skill เพราะว่ามันยังเพิ่งมาผมนะแล้วก็มา skill แรกคือ เศษหุ่นยนต์ ตัวนี้ผมใช้มาแล้วนะแต่ หุ่นยนต์มันค่อนข้างจะเบามากๆเบาโคตรๆเลยแต่ให้เรามีคอมมาแล้วก็ เกรียนเพื่อนในเซิร์ฟได้อะเสกมารัวๆแล้วก็กระโดดใส่อะ มันสามารถเกรียนเพื่อนในเซิร์ฟได้ในตัวเนี้ยแล้วก็ skill 2คือ Helper Cannon ซึ่งเป็น skill ที่โดนยากมากๆให้ไปเปิด shift lock อ่ะ มันจะโดนยากมากๆเลยอ่ะมันจะไม่แค่2นัดไงมันจะเหมือนตัวของ Paintballer แต่ Paintballer มันจะค่อนข้างดีกว่าสำหรับ skill นี้ผมนะ แต่ skill นี้มันค่อนข้างมันไกลแค่ไหนดูก่อน ก็ไม่ได้ไกลมากนี่ดูของ Paintballer เลยดิแป๊บนึงนะบิดตัวนั้น Builder Man โอ้โหเสียเวลาเลยโอ้โห เนาะ ดูที่ Paintballer มันไกลแค่ไหนมันไกลกว่าไหม ดูก่อน มันไกลไหม skill ไม่ skill ไม่ใช่ skill นี้ ลืมไปแล้วไม่ได้ใช้นานนี่ skill นี้ ไกลกว่าโอ้โหแล้วดู ultimate ของเพนบอล ล้ม ยิง หนีแล้วก็บึ้ม ซึ่งมันแรงกว่า shedletsky อีกผมนะซึ่ง shedletsky น่าจะเป็นตัวกระป๋อง ไม่ดิมัน shedletsky อาจจะเป็นตัวกระป๋องสลับคนอื่นแต่สลับผมนะ shedletsky เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงเลยผมนะซึ่งก็ น่าจะติด beta เลยผมติด beta พร้อมกับตัวของ Paintballer เลยผมนะ แล้วก็ติด beta ของกับโคเอสเพสอย่างผมนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ผมนะซึ่งคลิปนี้อาจจะ ลง ช่วงวันจันทร์มั้งหรือช่วงวันนี้แหละอาจจะวันเสาร์วันอาทิตย์นี้แหละที่ผมตัดเร็วนะ ซึ่งก็ เป็นประมาณนี้สำหรับตัวสองตัวใหม่ แล้วก็ส่วน helperbot เดี๋ยวให้มันอัปเดตครบทุก skill แล้วผมจะมารีวิวกับตัวใหม่ของ helperbot แล้วก็อาจจะมีตัวใหม่มาผมนะ ซึ่งก็ bye bye